เฮ้ยฮันนา เอาโทรศัพท์ปู่ขว้างทำไมอะลูก โอ้
โอ้ ป้อลืมมือถือไว้นี่กำเดียวอะ เอามือถือป้อจุ่มน้ำอะ มาล่ามา
โอ้ ตายแล้วพ่อ
ป้อถ้าอย่าไปหื้อร้านซ่อมเนี่ย เสี้ยงหลายปันแล้วนี่
งั้นเดี๋ยวหนูเอาเงินให้พ่อไปซ่อมนะ อ่ะพ่อ
เดี๋ยวป้อไปซ่อมผ่อก่อนเน่อ
ถ้าไม่พอยังไงก็ค่อยบอกหนูนะ เฮ้ย ฮันนา
อะหยังน้อง จั่วมีไล่นะ
ทำให้แม่เสียเงินอีกแล้วนะนี่ลูก ก็ฮันนาน่ะสิ เอามือถือพ่อไปจุ่มน้ำอะ
มือถือเครื่องซัมซุงนะคะ
ก็เครื่องนั้นของแกนั่นแหละ
อ้ายเห็นแกซ่อมข้าวอะ แกก้มลงมันจ๋มน้ำดับอะน้อง
โอ้ โอ้ มือถือตกน้ำ
พี่
อ้ายว่าน้องอะ โดนป้อจุผมแล้วน้อง
เดี๋ยวหนูจะเอาคืนให้สาสมเลย